สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับผมรุ่นนี้รุ่น Special นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะขึ้น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับผมลูกค้า คันนี้ปีห้าสี่เลยก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับกับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันวันนี้เรานำเสนอกับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับคันนี้เป็นสีสันเดิมๆนะครับเก็บงาน ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีเก็บงานนะครับสีสันเดิมๆจากเจ้าของเดิมนะครับยางดีสี่เส้นนะครับยางหลังค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับสีฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับมีการทาสีจากเจ้าของเดิมเจ้าของเดิมนะครับมีรอยทาสีเนาะมีรอยผุตรงด้านมือขวาและมือซ้ายด้านนู้นนะครับฝากระโปรงนะครับมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆสีสันคันหน้าออกมีการเก็บงานเปลี่ยนลูกหมากหน้าคู่หน้านะครับ คันนี้ ด้านท้ายนะครับดุมล้อมีการเปลี่ยนไปแล้วนะครับซิลล้อซ้ายซิลล้อขวานะครับ ซิลวิดีโอนะครับ ยกฝาไฮเรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่าคนละครั้งสามเจ็ดแปดนครสวรรค์นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่เลยนะครับลูกค้า นี่ครับสีสันเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายนะครับ ท่อนคลัตช์มีการตัดแล้วนะครับลูกค้า ใครที่ต้องการตามหาคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ดี ไอ ไม่พอเป็น Special ด้วย Special มันแตกต่างกับตัว ดี ไอ ยังไงนะครับก็จะมี ที่เห็นเด่นชัดภายนอกก็คือมีกาดด้านหลังนะครับบังด้านหลังไว้นะครับ นี่เลยแค่นี้เองนะครับผมที่เป็นตัว ดี ไอ Special นะครับพอหมดรุ่นนี้ก็จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับรถปีห้าสี่นะครับ สี่เจ็ด ก็จะเริ่มปลายปีห้าสี่เริ่มผลิตออกมานะครับผมเริ่มเอาวางจำหน่ายแล้วเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะนะครับ สโลสี่นะครับลูกค้า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ใช้ได้ครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ คันนี้ปี ห้าสี่ นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ รุ่น ดี ไอ Special นะครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ช้าไม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ